สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาทำการรีวิวรูบิกที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะว่าผมจะรีวิวตัวนี้ที่ผมได้มาแล้ว ตอนนี้ผมได้มาแล้วนะครับ ก็ เป็นรูบิก 5x5 MF5 ของรุ่นโมยูฮะหรือ mofang jiaoshi นะฮะ ก็เป็น puzzle เนาะ นี่ก็จะเป็นด้านข้างก็จะเป็นคำคู่มือ มาเริ่มแกะอันนี้กัน 6x6 อันนี้ก็จะเป็นรุ่น อะไรนะ yuxin little magic 6x6 นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อน 5x5 ก็จะเป็นกล่องลักษณะอย่างนี้นะฮะ เป็นพลาสติกโปร่งใสนะครับ นี่อันนี้เป็นกระปุกได้นะ เป็นกระปุกออมสินได้ วิธีการเปิดก็ แค่แคะตรงนี้ออกนะฮะ แล้วก็เปิดออกมาได้เลย อันนี้เป็นใบอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นภาษาจีนนะฮะ เป็นใบ MF5 Magic Cube นะ แล้วก็มาดูที่ นี่มีคู่สิ่งที่แถมมาด้วยก็คือคู่มือนะฮะ ที่ยาวมากครับ ซึ่งเราจะไม่อ่านนะฮะ ก็มาดูที่ตัวลูกกัน โอ้คุณภาพครับ หมุนดีครับ หมุนดี ความรู้สึกนะครับ ตอนมันจะ มันมือฮะ มันมือแล้ว กรอบๆฮะกรอบๆ ถ้าหมุนแรงๆมันก็จะ lock up นะ แต่ว่าถือว่าดีไหม ดีมากครับสำหรับมือใหม่ครับ อย่างผมเนี่ยแหละ ก็ลูกนี้ ถ้าประเมินออกมา ก็โอเคเลยดีเลย เดี๋ยวผมยังเล่น 5x5 ไม่เป็น เดี๋ยวลองไปศึกษาวิธีเล่นดูก่อนนะฮะ ก็นี่ อันหนึ่งนะฮะ มาดูที่ตัว 6x6 กันบ้าง 6x6 ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของ ยูซิน นะ ก็คนนี้ใคร ผมไม่รู้จักนะ ว่าใครจำไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็เปิดออกมา ก็จะมี คู่มือครับ เป็นคู่มือของยูซิน ก็ยาวประมาณนี้ ยาวจนเกินกล้องอ่ะ ก็ประมาณนี้ ซึ่งคงไม่มีใครอ่านกันหรอก มาดูที่แพ็กเกจสินค้ากัน โอ้ ก็ลูกไม่ได้ใหญ่นะ แต่ดูในกล้องคือใหญ่มากเลยนะแต่ไม่ใหญ่เลย ก็ first turn ครับ ความรู้สึกครับ มันแข็งแข็งนิดหน่อยฮะ ต้องไปหยอดน้ำยามาหน่อย มันจะแข็งแข็งหน่อย แล้วก็ ถือว่าไม่แย่ ก็มาดูสูตรเพตี้สักรอบนึงนะฮะ เอ้ยโอ้ยเกือบแล้วครับ เมื่อกี้มันจะ lock up นะ ก็เนี่ยฮะสื่อ parity ก็เป็นแบบนี้แก้กลับเหมือนเดิมครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับ yuxin Little Magic 6x6 ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะแค่มารีวิวรูบิก 5x5 กับ 6x6 ที่ผมมีลูกแรกของผมเลยนะฮะ แต่ผมชอบ 5x5 mf5 มากกว่า โอเคกว่า ก็ ครับครั้งนี้ก็จบแค่นี้นะ บ๊ายบาย